ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมพาท่านมาดูความคืบหน้าในการต่อเติมครัวที่นี่นะครับเป็นการต่อเติมครัวโดยใช้ อี พี ดี Foam นะครับ ในการก่อสร้างนั้นนะครับในการก่อสร้างหรือต่อเติมนั้นนะครับก็จะมีส่วนผสมของในการติดตั้งนั้นก็จะมีแผ่นของแผ่น อี พี ดี นะครับที่ท่านเห็นนี่คือแผ่น อี พี ดี Foam นะครับในการติดตั้งแผ่น อี พี ดี Foam นั้นนะครับขนาดของแผ่น อี พี ดี Foam นั้นก็คือมีความกว้างนะครับกว้างเมตรยี่สิบ ความหนาความยาวก็คือสามเมตรนะครับก็คือกว้างเมตรยี่สิบยาวสามเมตรนะครับ นี่ครับให้เห็นนะครับกว้างเมตรยี่สิบยาวสามเมตรในการติดตั้งนั้นองค์ประกอบในการติดตั้งก็จะมี U-frame นะครับ U-frame ในการติดตั้งนะครับแผ่นนี่คือ U-frame ที่ใช้ในการติดตั้ง นอกจาก U-frame ในการติดตั้งแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของ S polymer นะครับเป็นการใช้ S polymer ยึดกับ U-frame แล้วก็มีกาวนะครับนี่คือกาวต่อเคลือบโฟมนะครับกาวต่อเคลือบโฟมก็ใช้ในการติดตั้งนะครับเพราะขั้นตอนในการติดตั้งผนัง อี พี ดี Foam นะครับก็จะมีแผ่น อี พี ดี Foam กว้างเมตรยี่สิบ ยาวสามเมตรหนาสามนิ้ว U-frame ในการติดตั้งเข้าด้วยกันนะครับอันนี้คือ U-frame นะครับ นอกจาก U-frame แล้วนะครับก็จะมีการใช้ S polymer ในการยึดระหว่าง U-frame กับ U-frame นะครับระหว่างหลัง U-frame สองส่วนนี้ก็จะถูกยึดด้วย S polymer นะครับแล้วก็ระหว่าง U-frame กับโฟมนั้นก็จะติดด้วยกาวต่อเคลือบโฟมนะครับนี่คือขั้นตอนในการติดตั้งในการติดตั้งนั้นนะครับก็จะติดตั้งทั้งระบบนะครับเรามาดูด้านนี้นะครับให้เห็นว่านี่คือการติดตั้งทั้ง ระบบนะครับ นี่ครับเรามาดูด้านนอกนะครับ นะครับนี่คือการติดตั้งทั้งระบบของแผ่น อี พี ดี Foam นะครับและนี่คือ S polymer ที่ใช้ ยิงนะครับ ส่วนผนังด้านนี้นะครับก็เป็นผนังที่ ด้านนอกนั้นไม่สามารถที่จะฉาบได้นะครับก็จะติดตั้งจากด้านในนะครับด้านนอกนั้นก็จะมีการติดตั้งแผ่นป้องกันไว้นะครับส่วนแผ่น อี พี ดี ที่ติดนั้นก็นะครับนี่ก็จะติดด้วยกาวนะครับช่องว่างนี้คือช่องว่างระหว่างเสานะครับก็จะมีกาวต่อเคลือบโฟมเป็นตัวติดไว้ระหว่างโฟมที่เป็นเศษนะครับแล้วก็จะมีเหล็กเป็นการบังคับเพื่อให้แผ่นนั้นประกบทีนี้เหล็กที่บังคับแผ่นประกบนั้นประกบยังไงเพราะว่าข้างนอกนั้นเนื่องจากข้างนอกนั้นฉาบไม่ได้นะครับเราไปดูข้างนอกส่วนที่ฉาบไม่ได้นะครับนี่คือข้างนอกนะครับส่วนที่ฉาบไม่ได้นะครับก็จะมีผิดแผ่นไว้นะครับแล้วก็ทาสีเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนนี้นะครับทีนี้การต่อเติม นะครับการต่อเติมครัวแบบนี้มีข้อดียังไงครับหนึ่งแผ่น อี พี ดี นั้นเป็นวัสดุมวลเบาที่มีความเหนียว นะครับข้อดีคือมีความเหนียวความแข็งแรง แล้วก็อายุการใช้งานนั้นทนทานอยู่เกินร้อยปี น้ำหนักของผนังนั้นก็จะเบานะครับเป็นฉนวนกันความร้อน ถ้าเป็นผนังนั้นก็คือความร้อนไม่สามารถผ่านผนังเข้ามาได้ ส่วนหลังคานั้นก็จะติดตั้งแผ่น อี พี ดี เป็นฉนวนกันความร้อนใต้หลังคาอีกชั้นหนึ่งนะครับ นั่นคือหลังคา นี่คือด้านนอกเป็นหลังคาเมทัลชีตแล้วก็เสริมด้วยแผ่น อี พี ดี ด้านใต้เพื่อเป็นการป้องกันความร้อนนะครับ และนี่คือส่วนหนึ่งนะครับ หลักๆของการใช้วัสดุในการต่อเติม หรือการใช้แผ่น E อี พี ดี ในการสร้างบ้านหรือต่อเติมบ้านนะครับ คือ หนึ่ง แผ่น อี พี ดี โฟม สอง S polymer สาม U frame สี่ กาวต่อเคลือบโฟมนะครับ